สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ มาดูย่าพาทำอะไร
เอาแกะเป็นอย่างเป็นขาว
เอาแกลบนะคะ ขอแกลบนะคะ เพื่อนเพื่อนให้ซื้อหรือซื้อนี่
เออ โอ้จะให้ซื่อๆนี่ล่ะ
มาขอแกลบอันกับเพื่อนบ้านนะคะ เอาเขามาสีมองนี่ละ ข้าวเปลือกมาสีตรงนี้นะคะ ทีนี้มาขอแกลบไปเผา
เกลือหมูแล้วมันก็สิเอาเขาลงไปปรุง
เผากระติบเขา นี่แหละค่ะแกลบตรงนี้แหละค่ะทำให้กล่องข้าวเนาะกระติบข้าวยาพาสีเหลืองงามนะคะ เพิ่นเอาไปส่งแล้วบ่เขาเบะ
ยังจะเอาเพิ่นบอกว่า
บ่
ให้มันแล้วก็จะเอา
เพิ่นสิเอาลงไปให้น้ำเนาะ บ่มีแนวตากเนาะมือเลยเนาะ
เพิ่นสิได้ให้อันนี้ตักเพิ่น
สิเต็มแล้วละ
พอแล้ว
พอแล้วซ้ำนั่นบ่
เออเดี๋ยวเสียไปโพต้นดอกไม้นั่น มันได้
อู้หัวเพิ่นตัวใหญ่คัก
มันได้
ไก่ตอกไก่แตกเบะเขาเรียกว่าหยังหั่น
ใกล้ตอก
ไก่ตอก ไก่ตอก แสดงว่ามื้อนี้เขาสิบ่ได้เข้ามาเลยนี่ รุ่น
มาแล้ว นั่นแหละเพิ่นมาแต่กำ นางบอกมันข้าวเดียวมาก็ได้
มาต่อนะคะ เก็บขี้เหล็ก เบเจ้าอย่าปีนข่อยสิปีนเองมามามา ใส่ยอดมันนี่บ่
น่ะ แม่มขึ้นต้นขี้เหล็กเลย
เอาปิดลงแบบนี้เลยนะเบ้เนาะ
เออปิดลงลูก
ไปส่งแล้วเนาะ
เบื้องนี่ก็ไปเหยียบงาเทิงหันเด้
เออ อันก่อน เกาะเสือเอานี่ ลงไป
หันหน้างาเทิงเทิงเทิงหัวเข่าตัวหัน นั่นจังถึง
เอาทั้งนี้ก่อน เครื่องบ่เอาแล้วมันสูงโพด
โอ้ย มันละอ่อนแถ ขึ้นอีกต้นนี้ก็เทิงเลย
บ่ได้ใส่เกือบขึ้นมาแล้วเจ็บแท้
อันนี้งามมันน่ะนะเอออันนั้นล่ะ เออเหยียบงามมันละเออ
ใส่อ่อนที่เหรอ
อืม
สูงกว่านี้บ่ได้แล้วเตี้ยบ่ถึง พอแล้วเอาต้นไม้ เจ็บแท้ เจ็บตีน อึ๊บ เจ็บตีน อึ๊บ อึ๊บ ปลอดภัย ปลอดภัยดี เศร้าเหรอ ซ้ำนี่ก็ได้ ตีโรคเลย ตีโรค ต้นใดอีกบ่นี่เบะ
พูดดิ
มะม่วงบ่เป็นบ่ปีนี้ เออ ต้นทางหน้า ผักกระเดาเด้เบะ ผักกระเดาอยู่หม่องนี่ ตัวลุงเสือมาเอานะ
เออ มัน
อู้ มะกล้วยหวีงามคัก หวีใหญ่มาก ผู้ใดปลูกไว้นี่ ผู้ใดปลูกไว้นี่ ย่าพาปลูกไว้ นี่ผักกระเดาค่ะ ผักกระเดาต้นนี้นะคะ ที่ลุงเสือมาเก็บนะคะ อยู่ดินพี่สาวคนโตนะ อุ้ย หนามมายาลาบเต็มไปหมดเลย โอ้ แต่ยอดงามๆ แอดซื้อหมูมานะคะ หมูสามชั้นมา ต้องสิเอาไปแกงใส่ขี้เหล็ก หวาย ผู้ใดปลูกหวาย
เป็นละ
ฮะ
ปลูกไว้
ย่าพามาปลูกไว้ หลายปีแล้ว คุณนะ
หลายปี
หวายอีหยัง
เอาก็หวายคือก็ต้องเอามาแกงหั่นละ หวายบ้าน
หวายบ้าน
โอ้ย ได้ออมหนึ่งสิ
หวายนี่บ่
มันใหญ่แล้ว มาแต่มาตัดผักหนาวแต่เห็น
ระวังไหม้ทางตาเด้ อันนี้ อึบ ยอดมันเอาเบิด ถุงน้อยโพดเอามาสองถุงเลย มาต่อ โอ้ยรกมาก มีแต่หญ้า มีแต่หนาม
นั่นเสียหลายมันไงแล้ว
โอ้ยสะออนมากล้วยเครือนี่เด้พุ่นอ่ะใหญ่คักค่ะ
เออ ยังมาตัดอยู่
โอ้ย แกยังบ่คัก
ตัดไว้ให้มันสุก
ยังบ่แก่คัก ไว้ก็ได้อ้อมใหญ่หนึ่งพุ่นอ่ะทั้งนี้ก็มี หญ้าพามาปลูกไว้ ผักเน่าสิมีบ่ปะนี่ผักเน่า
มันบ่อยู่กับน้ำมันตรง
ดูชะอมนะคะ ปล่อยธรรมชาตินะคะ
ตัดตัดซื่อๆ ซึ่งถึงเขาจะกระเด็น มันบ่มีน้ำโหดเนาะ
อยู่หน้าปะอ่อนนะสิมี
มันมีน้ำโหดมันก็
ยังออกไปเอาอยู่หน้าปะอ่อนมาใส่
ตรงตลอดเนี่ย
ชะอม อันนี้แบบธรรมชาตินะคะแล้วมันแรงปีนี้ฝนไม่ตก
บอกแล้ว เราก็ได้ ถ้าออมแล้วมันเงาแล้วนะ จริงว่ามันเงาวันไหน
โผล่มาตรงนี้ นี่บ้านลุงเสือภาษา ต้นนี้เด้มีบ่
นี่มันคง
เออ ต้นนี้ก็มีอยู่ นู่นนะคะหลายต้นอยู่นะคะ แต่ยอดมันเถามันก็จะเอาหลายแล้วเนาะ
เออ แก่แม่หั่นล่ะ มันแซ่บ
บ่อ่อนไรก็บ่แซ่บบ่
เออ เปื่อย
โอ้ยเอาไผเนาะบัดนี้เนาะ
อุปกรณ์ หลายฮะ เจ้าบ่ออม
อืม เบะพี่มาเบะต้นพี่ พี่ฟังพี่
ต้นนั้นแห้งงาม
เด้นี่นี่นี่ก็ดก ยอดขี้เหล็ก น้อง เก็บไปออมค่ะ
ออม
คือยากบ่ได้กินนนแล้ว
มันเนอะ
อ่ะ พอละมั้งได้หลายละ
เออ
เอาใส่ถุง
เอาไว้เพื่อเขาเจ้าจากออม
เออเพื่อคนอื่น ญาติพี่น้องเพื่อเพื่อนอยากมาหาไปออมภาษาหมันนั่นละ พอแล้วเก็บคากหลาย เอาไว้หมูออมนั่นไหม นี่นะคะ เป็นต้นขี้เหล็กของเราเองนะคะ อีต้นนี้แห้งดกพอละเบะมันหลายแล้วแป๊บปะ พอแล้วได้สองถุงแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ